ก็สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็หมอกหนาเลยนะครับวันนี้ ก็ อากาศดีนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็หมอกหนาเลย ก็เหมาะแก่การนอนตื่นสายมากนะครับ สำหรับไอ้คน วันหยุดในการทำงานนะครับ ก็เหมาะแก่การตื่นสายมากอากาศนะครับ ก็ข้างหน้านู้นนะครับ ที่จริงมันเป็นภูเขา นะครับ แต่คือเช้านี้หมอกมันหนาเกินนะครับ ก็เลยบังภูเขาหมดเลยนะครับ เช้านี้นะครับก็มีภารกิจมาเข้าเวรนะครับ ก็ก่อนเข้าเวรนะครับ ก็เดี๋ยวมาเดินตรวจตราดูก่อนนะครับ รอบๆป้อม ก็ทุกครั้งนะครับที่มารับเวรนะครับ ก็คือก่อนรับเวรนะครับ ก็คือต้องเดินตรวจตราดูให้ดีก่อนนะครับ ก็คือ อย่าประมาทนะครับ ก็คือประมาทไม่ได้นะครับ เผื่อมีวัตถุแปลกปลอมอะไรนะครับ มาวางไว้ ก็นะครับยิ่งตามเสาไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็ อันตรายมากนะครับ ก็นะครับก็เคสนี้มันมีบ่อยนะครับเคสเสาไฟฟ้านะครับไอ้ บ่อยมากนะครับ ก็คือรอยเจาะนะครับ ก็คือเจาะไม่ว่าเจาะเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่เจาะเสร็จก็คือปิดกลับไว้เหมือนเดิมนะครับ คือจะฝังระเบิดไว้ข้างในแล้ว นะครับ ก็ถ้าว่าไม่สังเกตดีๆนะครับ ก็จะไม่รู้เลย นะครับ ก็ ประมาทไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะไปลาดตระเวนถนนหลักถนนรองอะไรต่างๆนะครับ ก็คือต้องดูให้ดีนะครับ ก็มีลูกเด็กนะครับ มาลาดตระเวนด้วยเช้านี้นะครับ น้องอ้วน อ้วน ไป มา มาทำอะไร ก็เช้าๆนะครับ คือน้องจะมาหญ้ากินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวนะครับ ก็ตอนเช้าก็จะมาหาหญ้ากินแล้วนะครับ ก็เป็นยานะครับ เป็นยาของเขา กินเสร็จเขาก็อ้วกนะครับ คือทุกตัวนะครับ แมวผมก็เหมือนกันนะครับ ตอนเช้าก็จะมาหาหญ้ากิน กินหญ้าอ้วน อ้วน กินหญ้าเหรอ ก็หญ้าที่ฐานก็กินได้นะครับ แต่อย่าไปกินหญ้าข้างนอกนะครับ ตามสวนตามอะไรก็กินไม่ได้นะครับ ก็คือบางทีหญ้าเขาฉีดยงฉีดยาอะไรก็อันตรายนะครับ <laughs> ไปไหนป้า ก็ยามเช้านะครับ ก็เป็นเวลาหลายๆคนนะครับ บางทีออกไปทำงาน ออกไปซื้อข้าวให้ลูกนะครับ ก็เป็นเวลาบางทีลูกไปโรงเรียนนะครับ ไปหาของกินให้ลูกยามเช้านะครับ หรือว่าไปส่งลูกไปโรงเรียน หรือว่าทำงานเช้านะครับ ก็หน้าที่ของแต่ละคนมันแตกต่างกันไป เออ อ้วน อ้วน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเดินตรวจฝั่งนู้นกัน ก็ยามเช้านะครับ ก็ลุงแกมีสวนนะครับ ก็แกเดินไปสวนนะครับ สวนทุเรียนแกตรงนั้นนะครับ แกก็ไปดูงัวด้วยนะครับ เช้าๆก็ทุกวันนะครับ ก็ตอนเช้าก็เจอแกนะครับ ตอนเย็นก็เจอนะครับ ก็ส่วนมากนะครับ คนที่นี่ก็คืออาชีพหลักนะครับ ก็คือจะทำสวนนะครับ ทำสวนกับตัดยางนะครับ ก็คือหลักๆแล้วนะครับ พื้นที่สามจังหวัดนะครับ ปลูกอะไรก็ขึ้นหมดนะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยนะครับ อ้วน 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 ไป มา เดี๋ยวพาน้องอ้วนไปลาดตระเวนก่อนนะครับ นำหน้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ คือพวกน้องๆ เขาจะรู้นะครับ เพราะว่าหลายจุดนะครับ เขาก็เวลามาเข้าเวรอะไร เขาก็ตามมาทุกครั้งนะครับ เขาก็รู้นะครับ ว่ามาเดินลาดตระเวน มาเดินตรวจตราต่างๆ ยังไหมอ้วน นู่นนะครับ ก็ลุงแกไปเอางัวออกมาแล้วนะครับ ก็เอางัวมาผูกนะครับ ตอนเช้า อ้วน มาเด้อ มา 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 ไป น้องอ้วนยืนดูงัวนะครับ มา มา <laughs> นี่แม่เขานะครับ ไอ้ผักบุ้งนะครับ ก็คือแม่เจ้าอ้วนนะครับ อ้วน เอ้ยอ้วน คืออยู่เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือลูกกับแม่นะครับ นี่ก็ลุงนะครับ ลุงแกไปสวนนะครับ ก็สวนแกอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้เองนะครับ ก็เจอกันทุกวันนะครับ อ้วน เอ้ยอ้วน ก็มีน้องเมียนตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือลูกของเขานะครับ ลูกของน้องผักบุ้งนะครับ ก็มีน้องเมียนกับไอ้เจ้าอ้วนนะครับ สองตัวนะครับ ลูกของเขา ไอ้ข้างหน้านู้นนะครับ ก็คือลุงนะครับ ลุงแกในหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ก็ป้ากับลุงนะครับ ก็ทุกวัน ตรงนั้นก็คือเป็นสวนของแกนะครับ สวนผักสวนอะไรต่างๆ นะครับ แกก็มาทุกวันนะครับ ก็ 70 กว่าทั้งคู่แล้วนะครับ แต่ร่างกายแกดีนะครับ ร่างกายแกแข็งแรงนะครับ แกมาทำสวนทุกวันนะครับ ก็เหมือนที่บ้านนะครับ เหมือนไอ้คนแก่ๆ ที่บ้านนะครับ ก็คือบางคนก็คืออยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ก็คืออายุมากแล้วนะครับ แต่ยังแข็งแรงนะครับ ก็มันเป็นนิสัยนะครับ ก็คืออยู่นิ่งไม่ได้นะครับ เขาจะเครียดนะครับ ต้องทำนู่นทำนี่ ต้องเข้าสวนเข้านู่นเข้านี่นะครับ ดูนะครับ ก็ยายแกก็ 70 กว่าแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจจะเข้า 80 หรือยังนะครับ แต่ร่างกายแกแข็งแรงนะครับ สองคนลุงแกนะครับ แกก็มาเข้าสวนทุกวันเลย อะจุง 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 <laughs> ก็สองคนแม่ลูกนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็ขออนุญาตถอดหมวกนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ภารกิจยามเช้านะครับ ก็เมื่อตะกี้นะครับ ก็ได้ไปตรวจบริเวณรอบๆป้อมนะครับ ก็ตรวจหาสิ่งผิดปกตินะครับ ก็ก่อนมารับเวรนะครับ ทุกครั้งก็ก่อนมารับเวรนะครับ ก็คือต้องเดินตรวจตรารอบๆก่อนนะครับ ก็เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าไม่มีสิ่งผิดปกติใดนะครับ เพราะไม่ใช่เท่าแต่ผมคนเดียวนะครับที่มาเข้าเวรนะครับ ก็คือคนที่มาตามหลังผมอีกนะครับ ก็คือเรามาเป็นคนแรกนะครับ ต้องดูแลความปลอดภัยให้เพื่อนข้างหลังด้วยนะครับ ก็ตื่นเช้ามานะครับ ก็คือทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะครับ ก็คือต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ ก็คือไม่มีใครนะครับที่ไม่มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ความรับผิดชอบหมดนะครับ ก็นะครับ ก็ยามเช้านะครับ ก็เป็นเวลาออกทำงานของใครหลาย ๆ คนนะครับ และเป็นเวลานอนของใครหลาย ๆ คนด้วยนะครับ ก็ยามเช้านะครับ ก็เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ก็ที่กำลังขับรถขับราออกไปทำงานนะครับ ก็ขอให้ขับรถอย่างประมาทนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ในทุกๆ ครั้งนะครับ ก็ขอให้เดินทางทั้งไปและกลับนะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ กลับไปหาครอบครัวอย่างปลอดภัยนะครับ ก็ส่วนพี่ๆ ท่านไหนนะครับ ที่กำลังท้อแท้นะครับ หรือเหนื่อยนะครับ เหนื่อยจากการทำงานหรืออะไรต่างๆ นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็สู้ต่อไปนะครับ ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะครับ มันอยู่ที่เรานะครับ เหนื่อยก็แค่พักนะครับ นอนสักแป๊บตื่นมาก็หายเหนื่อยนะครับ เช้าวันใหม่เราก็ค่อยมาสู้กันใหม่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปทำภารกิจก่อนนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ก็ตื่นเช้ามานะครับ ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ ก็ให้เจอแต่คนดีๆ นะครับ ก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ ก็เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปทำภารกิจก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ